สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 12 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 เลกาเนสกับเอสปันยอน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป เลกาเนสกับเอสปันยอน ศึกเซกุนด้าสเปน แข่งขันกันตอน 1:30 น.เลกาเนสจะบ้านไปต่อที่ปาปา-5 สองศึกทีมกลุ่มนำมาเจอกัน นะวาดลวดลายกันในค่ำคืนวันนี้ จะจบแบบไหน ใครจะได้3คะแนน ใครจะเสียแต้มเสียคะแนนหรือจะแบ่งกันไป เดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูรายละเอียดที่รู้ไว้ใช้ว่าใส่บาตรไปหามช่วยประกอบการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นตารางลีก ไม่ว่าจะเป็นผลงาน 5 เกมหลัง การลงทุนการทำกำไร การเจอกัน ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย บอลโอเคจะไล่เรียงให้เพื่อนๆได้รับทราบ เริ่มต้นจากตารางลีก เซกุนด้า สเปนมีอยู่ 22 ทีม เลกาเนสเป็นจ่าฝูง เอสปันยอนเป็นรองจ่าฝูง แสดงว่านี่คือการเจอกันระหว่างทีม 2 ทีมนำจ่าฝูงรองจ่าฝูงตัดแต้มกันเองโดยตรงนะเป็นการยื้อแย่ง การเป็นแชมป์ลีกโดยตรง เลกาเนสมี 61 และเอสปันยอนมี 57 ตอนนี้ก็มีห่างแต้มกันอยู่ 4 คะแนน 4 คะแนนเท่านั้น ด้วย 33ด้วย 34 เกมที่เท่ากันลงเล่นนะ ถ้าเลกาเนสชนะได้ หรือเสมอได้ ระยะห่างมีเท่าเดิมกับเพิ่มขึ้น จากเดิมทีตอนนี้ห่างอยู่ 4 คะแนน ถ้าเสมอก็ยังเป็น 4 คะแนนเหมือนเดิม ไม่ได้เป็นเสียอะไร แต่ถ้าชนะจะกลายเป็น 7 คะแนน ยิ่งทำให้เลกาเนสเล่นได้ง่ายขึ้นในจำนวนเกมที่เหลืออยู่เพื่อคว้าแชมป์ลีก แต่ถ้าเอสปันยอนเก็บ 3 คะแนนเต็มได้ จะมี 60 คะแนน ไล่เลกาเนสเหลือแค่คะแนนเดียว เพราะนั้นบอกเลยว่าเกมนี้สำคัญต่อทั้งคู่ ผลการแข่งขันอาจชี้วัดอะไรบางอย่างได้ จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนครับ จ่าฝูงกับรองจ่าฝูงเจอกัน มาดูที่ผลงานกันดีกว่า ผลงานทั้งคู่บอกเลยว่า น่าสนใจ 5 เกมหลังสุดของเลกาเนสชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใคร สมแล้วที่เป็นจ่าฝูง สมแล้วที่เป็นทีมนำนะแม้จะมีสะดุด บ้างอะไรบ้าง ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเรื่องฟุตบอล จะให้ชนะตลอดเวลาก็คงยาก แต่การที่จะไม่แพ้เลยใน5เกมหลังนี้ถือว่า ยากยากพอๆกับชนะทุกเกมนั่นแหละ และจากผลงานชนะ3เสมอ2มันทำให้การลงทุนยอดเยี่ยม กำไร3เกมเกมครึ่งนะ3เกมครึ่งขาดทุนเกมเดียว หากลบกลมหนี้แล้วยืนแดนบวก KFC ชุดใหญ่ได้แมคโดนัลด์ชุดใหญ่ได้ และถ้าผลงานเลกาเนสแบบนี้ กับราคาที่เปิดออกมา ถ้าไม่แพ้เกินไปนักก็อาจจะการันตีได้อย่างหนึ่งว่าพวกเขาจะไม่แพ้เป็นพื้น ด้านเอสปันยอน นะด้านเอสปันยอนผลงาน5เกมหลังสุดก็ไม่ขี้เหร่เหมือนกัน เสมอ3ชนะ2เสมอ3ไม่แพ้ใครชนะ2เสมอ3ไม่แพ้ใคร ก็มีความเหนียวแน่นแพ้ยาก ก็สมเหตุสมผลแก่การเป็นรองจ่าฝูงอีกเช่นเดียวกัน แม้จะมีผลเสมอบ่อยแต่อย่างน้อยก็ไม่แพ้นะ และด้วยผลงานชนะ2เสมอ3มันก็ทำให้การลงทุนยังพอมีกำไรได้อยู่ กำไรไป3เกมแต่ว่าเต็มเกม1ครึ่งหนึ่ง2เกม ในขณะที่ขาดทุน2เกมเต็มเกม1ครึ่งหนึ่ง1เกมเพราะนั้นมาหักลบกบหนี้กันแล้วก็ยังอุตส่าห์ยืนแดนบวก แต่อาจจะบวกไม่มากอาจจะได้สักมาม่าปลากระป๋องไข่ดงไข่ดาวอะไรก็ว่ากันไป เพราะนั้นในแง่ของผลงานบอกเลยว่าดีด้วยกันทั้งคู่เหนียวแน่นแพ้ยาก แต่การลงทุนเป็นเลกาเนสที่ดูดีกว่า แต่ก็อย่างที่บอกครับ จากราคาที่เปิดมาเลกาเนสต่อปอปา มันทำให้มองได้สองมุมว่าถ้าอยู่เลกาเนส แล้วเลกาเนสสามารถที่จะไม่แพ้ ก็เสียแค่ครึ่งในผลเสมอ ถ้าชนะก็กินเต็ม ในขณะที่เอเมอร์ยอนที่5เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ ถ้าลองในราคาปอปาก็มีโอกาสกินครึ่ง ค่อนข้างชัด แต่ถ้าบวกเอาชนะได้ก็จะได้กินเต็ม อยู่ที่มุมมองเพื่อนๆแล้วนะครับว่าจะชอบแบบไหน จะชอบแบบเสี่ยงเจ้าบ้านบอลต่อหรือเสี่ยงทีมเยือนบอลรอง การลงทุนช่วยประกอบการตัดสินใจได้ไหม แต่ที่แน่ๆการเจอกันน่าจะพอช่วยได้ เพราะว่า5เกมหลังสุดที่เจอกันมา เลกาเนสชนะ4ครั้งเอสปันยอลชนะ1ครั้ง และนี่คือข้อมูลเบื้องต้น ของเลกาเนสกับเอสปันยอลจากฝูงกับรองจ่าฝูงในเซกุนด้า ผลงานการลงทุนและการเจอกัน เพื่อนๆว่าไงครับข้อมูลตรงนี้ ชอบทางไหน นะ เชื่อว่ามีในใจแล้ว และก็เชื่อว่าน่าจะคิดเหมือนกัน ก็คือเจ้าบ้านเลกาเนสหรือเปล่านะซึ่งบอลโอเคชอบเลกาเนสนะ ชอบที่จะยอมเสียครึ่งได้กินเต็มนะว่างั้นเถอะ นะ ชอบจริงๆไอ้เจ็บแบบเนี้ยนะเสี่ยงบาดเจ็บแบบนี้ชอบจริงๆส่องพูดูแฮนดิแคปกันดีกว่า พูกับแฮนดิแคปครับดูดิเจ้าทั้ง5รายจะมีทฤษฎีสมคบคิดกับข้อมูลพื้นฐานได้หรือไม่ ปรากฏว่าเจ้าทั้ง5รายครับในคู่เลกาเนสกับเอสปันยอน พวกเขาเลือกที่จะเชื่อใจเจ้าบ้านเลกาเนสจ่าฝูง ปรับราคาลดลงหมดเลยครับในช่องเลกาเนส ช่องเสมอขึ้น3ลง1ไม่ขยับ1ช่องทีมเยือนเอสปันยอนปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย5รายครบถ้วน พูนะชี้ชัดๆอยู่เจ้าบ้านเลกาเนส แฮนดิแคปปอปา-5ของเลกาเนสเจ้าทั้ง5รายก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อเชื่อใจบอลต่อเชื่อใจเลกาเนสอีกเช่นเดียวกัน ว่าจะเก็บชัยชนะได้ ในขณะที่บอลรองเอสปันยอนปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลย5รายครบถ้วน ไม่กลัวเอสปันยอนไม่กลัวทีมเยือน เพราะนั้น ถ้าผมติงต่างว่านี่คือ สิ่งที่เจ้าคาดหวังจะให้เลกาเนสชนะ แต่ถ้าเลกาเนสไม่ชนะ ผมจะเสียครึ่งหนึ่ง ผมจะเสียครึ่งหนึ่งนั่นคือสิ่งที่แย่ที่สุดในความคิดตอนนี้นะคือเลกาเนสไม่ชนะแต่ไม่ได้แพ้นะ ไม่ชนะก็คือเสมอนั่นแหละ ยอมเสียครึ่งหนึ่งไหมเพราะโอกาสที่จะได้กินอ่ะเจ้ามันบอกว่ามันมีโอกาสสูงกว่าบนร้องอ่ะ ก็ดาววัดปะล่ะ และถ้ามองในมุมว่าเลกาเนสจะแพ้กับเอเวอร์ตันคาบ้านเลย จริงๆโดยส่วนตัวอยากตัดหน้านี้ทิ้งนะเพราะคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นก็ถือว่า โคตรสวยก็แล้วกันโอเคไหม เพราะนั้นด้วยภูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้และด้วยข้อมูลพื้นฐานที่ผ่านมา บอลโอเคตัดสินใจเลือกวางใส่ต่อเลกาเนส จ่าฝูง เป็นทีเด็ดตัวเน็ตสุด10 ดาว นะเป็นตัวมั่นใจสุดเน็ตสุดตัวที่2ใน EP 2ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ ยอมเสี่ยงเสียหูเพื่อแลกกินหัว เอาชัวร์กับเลกาเนส ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4 EP 5รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ